สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าจะมาถึงพี่น้องวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่7นะครับผมให้หัวข้อว่าเมื่อวิงวอนขอการช่วยกู้ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับดาวิดได้อธิษฐานขอการช่วยกู้จากพระเจ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นบทชิกโยนนะครับเป็น บทเพลงสดุดีแบบหนึ่ง ดาวิดเองเนี่ยร้องถวายขอพระเจ้าช่วยเหลือเขาเนื่องจากคนคู่เนื่องจากว่าชาว เบนยามินคนนี้นะครับชาวเบนยามินที่คูชนะคนนี้นะครับเขา เป็นพวกของซาอูลแน่นอนว่าศัตรูต้องล้อมรอบเขาและเขาต้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างมากทีเดียวเขารู้สึกเหมือนกับแกะที่อยู่ในป่าของสัตว์ร้ายนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกในตอนนี้บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากบรรดาผู้ตามล่าและทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ถ้าข้าพระองค์ได้กระทำเช่นนี้คือถ้ามีความผิดในมือของข้าพระองค์ถ้าข้าพระองค์ทำความชั่วแก่พันธมิตรของข้าพระองค์หรือปล้นคู่อริของข้าพระองค์โดยไม่มีเหตุก็ขอให้ศัตรูไล่ล่าตามข้าพระองค์ทันและให้เขาเหยียบย่ำชีวิตของข้าพระองค์ลงถึงดินและให้เขาวางเกียรติของข้าพระองค์ไว้ในผงคลี จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเขาขอการช่วยกู้จากพระเจ้ามีสองสิ่งที่อยู่คู่กัน เราเองเหมือนกันเมื่อเราจะต้องเผชิญกับ วิบากที่เข้ามาชีวิตของเราอันตรายที่เข้ามาชีวิตของเราสิ่งที่เราควรจะทำเมื่อเราวิงวอนขอการช่วยกู้จากพระเจ้าอันที่หนึ่งก็คือเราต้องมั่นใจในความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าดาวิดในตอนนี้เนี่ยนะครับเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าโดยพื้นฐานว่าเขาเองมั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำความผิดเขาจึงขอพระเจ้านั้นช่วยแก้แค้นแทนแล้วก็ช่วยจัดการกับผู้ที่ไล่ล่าเขา ในข้อที่3ถึงข้อที่5เนี่ยนะครับท่านได้บอกถึงความมั่นใจว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอให้ข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ทำเช่นนี้คือมีความผิดในมือข้าพระองค์ก็ขอให้ศัตรูมาทำร้ายข้าพระองค์แต่นั้นเองเราเองต้องเหมือนกันนะครับกล้ายืนยันความจริงใจความบริสุทธิ์ใจนะครับเพราะพระเจ้าช่วยคนที่ถูกต้องนะครับพระองค์ไม่ได้ช่วยเพราะเราเชื่อพระเจ้าเท่านั้นแต่พระองค์ทรงช่วยคนที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องข้อ8ได้บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ตามความชอบธรรมของข้าพระองค์นั่นหมายความเขามั่นใจอย่างนั้นว่าเขามีความสัตย์สุจริตในพระเจ้าข้อ9ก็เช่นเดียวกันนะครับข้อ10ก็เช่นเดียวกันพูดถึงตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าประการที่2คือมั่นใจในความยุติธรรมของพระเจ้านอกจากจะมั่นใจในความสัตย์ซื่อของตัวเองต่อพระเจ้าเขายังมีความมั่นใจในความยุติธรรมของพระเจ้าข้อที่6ข้อที่8ถึงข้อที่11เนี่ยนะครับมีคำว่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรมนะครับถึง3ครั้งด้วยกันนะครับ และพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับได้พูดถึงว่าพระเจ้าจะลงโทษคนอธรรมและลงโทษทุกวันด้วยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยจัดการกับคนผิดบางครั้งทำไมพระองค์ยังรออยู่แน่นอนครับว่าพระเจ้าทรงมีเวลาของพระองค์และการรอคอยของพระเจ้านั้นพระองค์ย่อมมีเหตุผลแน่นอนแต่พระเจ้าพิพากษาทุกวันแน่ มีบางเรื่องบางอย่างที่พระองค์พิพากษาและรวบยอดเอาไว้นะฮะมีบางเรื่องบางอย่างพระองค์ก็จัดการทันทีในข้อ 12 13เนี่ยนะครับ ท่านได้กล่าวบอกว่าพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับทหารนะครับที่เมื่อคนที่ทำผิดเนี่ยหนีไปพระองค์ก็จะเล็งธนูแล้วยิงจะหนียังไงก็ตามก็จะไม่พ้นพระองค์แน่คนที่ไม่ยอมกลับใจจะเป็นแบบนั้นดังนั้นเองนะครับเมื่อเราวิงวอนขอการช่วยกู้ ให้เรามั่นใจในความสัตย์ซื่อที่เรามีต่อพระเจ้ามั่นใจในความยุติธรรมของพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะไม่ช่วยคนที่กระทำผิดแต่พระองค์ทรงช่วยคนที่กลับใจดังนั้นเองถ้าเราเกิดทำผิดนะครับและต้องการการช่วยกู้จากพระเจ้ากลับใจซะก่อนครับและ ขอพระเจ้าช่วยเหลือและพระเจ้าจะให้เมตตาเราขอพระเจ้าอวยพรครับ